สวัสดีครับ พี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจัดทีเด็ดแบบคัดเน้นๆทั้งหมด สาม คู่เลยแล้วกันนะ แต่อย่าลืมใครที่อยากเข้ากลุ่มกับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และใครอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมไปดูช่อง TikTok พี่เข้มทางบอลได้เลยนะครับ วันนี้ที่ผมมาจัดให้ก็เป็นคู่นี้เลยเป็นคู่แรกนะเตะเวลาเที่ยงคืนตรงเป็นคู่ชีวาสปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมัลโม่นั่นเองชีวาสปอร์ฟอร์มห้านัดเก็บชัยชนะได้ไม่ได้เลยนะผมเสมอไปสองแพ้ไปสามส่วนทางมัลโม่ฟอร์มห้านัดชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งก็ถือว่ามัลโม่ฟอร์มดีกว่านั่นเองแต่นัดแรกที่เจอกันก็เป็นมัลโม่ชนะไปถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูนัดล่าสุดของชีวาสปอร์นะก็เพิ่งต้อนรับกันมาเยือนของอันตรายาสปอร์มาก็จบเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็บุกไปเยือนมัลโม่อย่างที่ผมบอกนะครับผมที่ว่าแพ้มาถึงสามประตูต่อหนึ่งส่วนมัลโม่นัดล่าสุดนะก็เสมอกับบอบบี้มาก่อนหน้านั้นต้อนรับกันมาเยือนของชีวาสปอร์ก็ชนะมาสามหนึ่งคือสองทีมนี้ก็ต้องมองว่าเกมรุกก็ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่นะไม่ได้ดูขี้เหร่แต่แล้ววันนี้นะผมแฮนดิแคปเปิดมาอยู่ที่เสมอตัวนะครับผมก็ถามว่าคู่นี้มีโอกาสลุ้นฟรีเยอะมากไหมผมมองว่าเยอะมากนะผมแต่ถ้าให้มองจริงก็ต้องมองภาษีไปที่มัลโม่มากกว่านะผมเพราะชีวสปอร์ต้องบุกมาทำเกมหนักๆและอาจจะโดนลูกสวนของทางมัลโม่เป็นก็เป็นไปได้นะครับก็เลยมองว่านัดนี้ขอจิ้มไปที่มัลโม่ไว้ดีกว่านะครับผมอย่างน้อยก็คือเต็มที่แบบจบๆเลยก็คือจบเสมอแน่นอนแต่ถ้าให้มองจริงก็น่าลุ้นมากกว่าก็ต้องจิ้มไปที่มัลโม่ได้เลยนะครับแล้วไปอีกหนึ่งคู่ที่ผมมาจัดให้นะครับผมก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของทางคอนเฟอเรนซ์เลยนะก็เป็นคู่อันเดอร์เลชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยังบอยเบิร์นนะครับอันเดอร์เลชก็ฟอร์มห้านัดสุดถือว่าดูโหดจัดเลยคือเขาไม่เสมอใครไม่แพ้ใครเลยนะผมห้านัดสุดคือชนะมาห้านัดเลยส่วนทางยังบอยยังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับสถิติคู่นี้นัดแรกที่เจอกันก็เป็นอันเดอร์เลชบุกชนะแบบเฉือนๆหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูนัดล่าสุดของอันเดอร์เลชก็คือก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วผมก็เจอกับยังบอยมาคือได้พักหนึ่งสัปดาห์เต็มๆส่วนยังบอยนะครับผมก็นัดล่าสุดไปบุกไปเยือนเซิร์นแบกมาได้ชนะถึงสิบประตูต่อศูนย์นะโอ้โหถือว่ายิงแบบถล่มทลายเลยนะครับผมและพูดถึงคู่นี้แล้วนะก็ต้องมองว่าตอนนี้นะครับผมเรื่องความพร้อมก็ต้องมองว่าดูดีทั้งคู่นะครับผมส่วนทางอันเดอร์เลชก็ต้องยอมรับจุดหนึ่งว่าเกมเขาดูมาตรฐานดีกว่ายังบอยเยอะนะครับผมแต่ถ้าเรื่องความเกมรุกแบบหนักแน่นดูน่ากลัวต้องมองว่ายังบอยอยู่แล้วนะผมแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องเกมรับซะส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็เกมกองกลางอาจจะพลาดกันบ่อยนะถ้าให้มองจริงผมจะมองว่าอันเดอร์เลชที่ดูเหนือกว่านะครับผมแต่ยังบอยได้ความมั่นใจมันเต็มที่นัดล่าสุดชนะไปได้ถึงสิบประตูต่อหนึ่งอย่างนี้โอกาสที่จะมาบุกแบบถล่มยับอย่างเงี้ยคือสวนกันยับสวนกันไปสวนกันมาเลยมีโอกาสเป็นอย่างนี้เป็นไปได้มากที่สุดเลยนะครับคู่นี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงดูน่าสนใจอย่างมากนัดนี้ขอจิ้มมาที่สกอร์สูงไว้ได้เลยนะครับผมอ่าแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจะจัดให้นะผมก็เป็นกิลวินเซนเต้นะผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AZ อัลค์ม่าร์นั่นเองนะกิลวินเซนเต้ก็ฟอร์มห้านัดสุดก็ยัง ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะชนะไปแค่สองนัดเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปถึงสองส่วนอักมานะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะไปสี่และแพ้เพียงแค่นัดเดียวและนัดสี่นัดหลังสุดคือเขาชนะหมดทุกนัดเลยถือว่าฟอร์มดีมากฟอร์มกำลังลื่นไหลเลยและนัดล่าสุดชนะกิลวิเซนเต้มาได้ถึงสี่ประตูศูนย์นะมาดูนัดล่าสุดของกิลวิเซนเต้นะก็เสมอฟามาริคามาศูนย์ประตูศูนย์แต่ก่อนหน้านั้นก็อย่างที่ผมบอกนะผมแพ้อักมามานั่นเองส่วนอักมานัดล่าสุดก็คือได้พักเต็มๆหนึ่งสัปดาห์ก็ถือว่าความฟิตอาจจะดูเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะดูน่ากลัวอย่างมากวันนี้นะผมเป็นอักมาที่เปิดมาปอแต่ก็ยังมองว่าอักมาก็มีสกอร์ตุนมาอยู่แล้วนะผมถึงสี่ลูกนะแล้วก็กิลวิเซนเต้ก็ต้องบีบเกมบุกใส่อย่างเต็มที่นะผมก็ต้องรัดกุมด้วยเพราะว่าเขาจะเสียประตูไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่ากิลวิเซนเต้ในบ้านมีโอกาสที่จะพลิกผันมาชนะอย่างมากนะผมนัดนี้ขอมองไปที่ กิลวิเซนเต้ไว้ดีกว่านะครับผมอ่าวันนี้ก็จัดไปแบบสามตัวเน้นๆเลยนะแต่อย่าลืมใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ครับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับ